สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับผมมีค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส เหมาเหมาไปรษณีย์ห้าสิบบาทตลอดสายนะครับผม มาครับมาเริ่มกันเลย ต้นนี้ครับพี่คุณพี่ด่างสวยๆอ่าเล็บมังกรครับพี่เล็บมังกรต้นนี้น้องชื่อว่าเล็บมังกรนะโอ้ใบใหม่เปิดด่างมาสวยว้าวเลย กระถางห้านิ้วเล็บมังกรต้นนี้สองร้อยบาทครับผมไปสองร้อยบาทเล็บมังกร ถัดมาเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะครับด่างสวยกัดเม็ดสีเริ่มมานะมีเม็ดสีนี่กัดเม็ดชมพูแดงชมพูอมแดงนะ เบญจรงค์น้ำทองไม้แยกหน่อครับผมด่างสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเบญจรงค์น้ำทองนะ แล้วก็มีพรหมพิมานกระถางใหญ่ๆ หกนิ้วครับผมหกนิ้วไม้มีหัวที่เป็นไม้แยกหน่อมานะอย่างต้นนี้ดู มีลูกมีเต้าแล้วเรียบร้อยครับผมนี่ พรหมพิมานเอาไปสองร้อยบาทพอครับผมโอ้ย กระถางใหญ่ๆกระถางหกเบิ่มๆมีหน่อมาแล้วเรียบร้อยสองร้อยบาทนะครับผมพรหมพิมาน อันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์ครับผมโอ้โหไม้ เก่าน่าเก็บมากๆเป็นไม้หน่อนะครับผมไม้หน่อไม้หน่อกัดสีมาแล้วเรียบร้อยครับผมกัดสีแล้วเรียบร้อยเนี่ยดูไม้แยกหน่อกัดสีแล้ว นี่ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพันท้ายนรสิงห์นะ แล้วก็มีเทวกรรมลังรัก กระถางห้านิ้วฟอร์มใหญ่ๆเช่นกัน เทวกรรมลังรักสองร้อยบาทครับผมถัดมาเป็นเก้าทับไม้แยกหน่อครับผม เก้าทับด่างสวยจัด เก้าทับนี่ความสวยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเก้าทับเก้าทับ นี่ด่างสวยๆเลยกระถางหกนิ้ว ถัดมาเป็นไม้ป้ายกันบ้างพรหมพิมานครับผม ป้ายเยอะป้ายลึกจัดเลยป้ายสวย นี่ชมพูทวีปครับผมชมพูชมพูทวีป หนึ่งร้อยบาทครับผมชมพูทวีปกระถางห้านิ้ว นี่ ต้นนี้แต่ต้นนี้ต้นใหญ่กว่านั้นไหมต้นนี้ต้นนี้ร้อยห้าสิบนะน้องขอร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่พี่ต้นใหญ่มากชมพูทวีป นี่ต้นนี้ร้อยห้าสิบต้นเล็กเอาไป หนึ่งร้อยบาท ป้ายสวยเหมือนกันอ่ะ แล้วก็มณีล้อมเพชร นี่ด่างสวยว้าวเลยมณีล้อมเพชรกระถางห้านิ้วสามร้อยบาทครับผม บัวกันหาต้นนี้น้องชื่อว่าบัวกันหาไม้อาจารย์ปอนะผมชนะเลิศงานประกวดสี่สิบปีสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยนะครับผมบัวกันหานะ อืมประเภทไม้สูงไม่เกินห้าฟุตที่ส่งเข้าประกวดได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับบัวกันหาต้นนี้ไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมบัวกันหา ต้นนี้ใบกลมป้ายแดงทรัพย์เจริญครับผมนี่เลยทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญสองร้อยบาทครับผมกระถางห้านิ้วใบกลมป้ายแดงสวยๆก็มีหนุมานประสานกายอ่าลิงน้อยน่ารักป้ายมาแล้วเรียบร้อยหนุมานประสานกายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทสวยๆทุกต้นเลย หนุมานประสานกายนี่ แล้วก็มีเท้าหิรันพนาศูนย์นะผม ป้ายแจ่มๆป้ายเจ็บๆแบบนี้สวยมากเท้าหิรันพนาศูนย์ สองร้อยบาทนะครับผมเท้าหิรันพนาศูนย์สองร้อยบาทสวยๆ เท้าลำไพต้นใหญ่มากมาแยกหนอ ดูเบิ่มเบิ่มใบใหญ่เบิ่มเบิ่ม ต้นใหญ่จริงสองร้อยบาทครับผมนี่ ไปเท่าฝ่ามือแล้ว ไม้หน่อมีหัวเท้าลำไพ สองร้อยบาทนะครับผม ใหญ่ๆกันเลย ถัดมา มาฝั่งนี้มีนารีบุรพาหนึ่งต้นครับผมนี้อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนารีบุรพา นี่เท้าลำไพฝั่งนี้ก็มีใหญ่ๆดังนั้นไม้แยกหน่อครับพี่พี่ด่างป้ายสวยมาก แดงแป๊ดเลย มีพระยาดำรงราชานุภาพนะครับตรงนี้เป็นไม้พื้นใบแดงป้ายเขียวใบมันเงามากพี่ดูเจอแดดสวยจริงๆ พระยาดำรงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สองร้อยห้าสิบกระถางห้านิ้วฟอร์มสวยๆกันเลย และถัดมาเป็นเจ้าปอแก้วใบกลมด่าง นี่ด่างชมพูสวยๆใบไม้ใบกลม เจ้าปอแก้วสองร้อยบาทครับผม เจ้าปอแก้วสองร้อยบาทนะสวยมาก นี่ ที่เขาเรียกกันว่าด่างลายปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนะด่างเขาจะเหมือนปลาคาร์ฟแล้วด่างยิ่งโตยิ่งสวยครับโตมาสวยมากเจ้าปอแก้วสองร้อยบาท มีตรีเพชรอาวุธคู่กายหนุมานตรีเพชรนี่ กัดสีมาแล้วตรีเพชร สองร้อยบาทนะครับผมตรีเพชรสองร้อยบาทอ่า นี่เก้าทับ สองร้อยห้าสิบนะพี่โอ้ยต้นต้นนี้ต้นนี้มีลูกแล้วมีหน่อแล้ว สองร้อยห้าสิบบาทเก้าทับฟอร์มสวยมากนี่ ถัดมาก็จะเป็นอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อสงไขยครับอสงไขย อสงไขยฟอร์มสวยๆโอ้โหป้ายแจ่มเม็ดชมพูมาแล้ว นี่กระถางห้านิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมอสงไขยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย นี่อันนี้พรหมพิมานนะครับนี่ดูอย่างเงี้ยต้นเนี้ยมีหน่อมีหน่อแล้วพี่คุณพี่มีหน่อแล้วไม้แยกหน่อไม้มีหัว มีลูกมีเต้ากันแล้วสองร้อยบาทพรหมพิมานแล้วก็ รัศมีเงิน รัศมีเงินครับผมนี่ สองต้นในกระถางเลยนะ รัศมีเงิน ไม้แยกหน่อมานานแล้วจนมีลูกมีเต้าเรียบร้อยแล้วรัศมีเงินสองร้อยบาทเหมือนกันครับผม สองร้อยบาทเช่นกัน ก็สนใจบอนสีนะพี่ๆก็โทรได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดครับผม อ่า ฝากไปด้วยนะครับสนใจต้นไหนก็กริ้งกรางกันได้เลยฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube จะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆไม้ใหม่ๆได้ชมก่อนใครได้ได้ได้เลือกก่อนไม่ได้เลือกก่อนเนาะกดติดตามไว้เลยกดแจ้งเตือนไว้ คลิปเด้งมาได้เลือกก่อนเลยมีมาให้สวยมาแบ่งปัน กันทุกวันครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ